ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Mr.Undead man นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Get a snack at ตีสี่ <laughs> เอาขนมแดกขนมตอนตีสี่นั่นแหละ ไม่ต้องห่วง Text speed นะครับ เอาเป็นนี่แล้วกัน โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะครับ เฮ้อ ตื่นมา โอ้ยหิวจังเลยนี่ นะครับ เราก็ได้รับบทเป็นใครก็ไม่รู้นะที่หิวตอนกลางดึกแล้วต้องเอาไปเอาขนมตอน What the fuck is this? แล้วก็เอาไปเอาขนมนะครับ ตอนตีสี่ ซึ่งในนี้นะจะเป็นพ่อของเรา ที่นอนหลับอยู่ เพราะฉะนั้นต้องเหยียบหน้าพ่อ เพราะพ่อนอนหลับอยู่ แล้วพ่อไม่มีทางตื่นแน่นอนถ้าเราไม่ไปกินขนม แล้วผมพยายามทำอะไรก็ไม่รู้นะ เพื่อนผมได้ออเรนจ์ไปแล้ว แล้วผมก็ต้องการที่จะหาอย่างอื่นด้วยเช่นกัน ถ้าเราเอาขนม แล้วถ้าผมเอาว้าวไม่เห็นเลยเลยเนี่ย ไม่เป็นไร จะเปิดเตาแก๊สไว้ตรงนั้นแหละ เปิดประตูเข้ามา ยำยำยำไม่นะพ่อเดินเข้ามาแล้ว คุณทำให้ฉันตื่น ไม่ ผมไม่ทำให้พ่อตื่นเลยนะ พ่อ อย่าฆ่าผมเลย เออ โอเคแก้ตัวใหม่นะครับท่านผู้ชม มันจะไปแบบ speedrun เลยตื้อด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 ื้อ ดื้อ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  Among Us จะเปิดไฟทุกดวงเปิดไว้ เพื่อประกาศกล้าวว่าผมยังนอนไม่หลับ และผมจะปิดไฟไว้แค่ดวงเดียว ย้ำ ตึง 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 ก็ขอกราบลาท่านผู้ชมไปไว้ที่นี้เพราะเกมมันมีเท่านี้นะครับ พ่อก็คือแค่เกมนี้เพราะว่าแค่จะเปิดตัวผมกลับมาแล้วแค่นั้นแหละ ไปแล้ว